สถาบันชาวไร่อ้อย ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเร่งรัดเงินช่วยอ้อยสด สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ bao chon กันด้วยนะครับห่างหายไปหลายวันนะครับท่านผู้ชมก็มีภารกิจที่ต้องเดินทางไป จังหวัดสุรินทร์นะครับก็มีภารกิจหลายวันนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปไม่ได้มาพบปะกับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ก็คราวนี้ก็มีมาหลายวันแล้วนะครับแต่เพิ่งมีโอกาสได้ลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมนะครับเพราะว่าเดินทางไปธุระที่จังหวัดสุรินทร์มานะครับ ซึ่งความคืบหน้าเงินช่วยเหลือค่าอ้อยสดปี 2564/65 ที่พี่น้องชาวไร่อ้อยตัดอ้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับโรงงานก็ปิดหีบเรียบร้อยการคำนวณต่างๆนะครับของโรงงานน้ำตาลข้อมูลต่างๆก็รวบรวมกันเสร็จเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอ้อยสดอ้อยไฟอ้อยสดยอดยาวอ้อยสดสกปรกต่างๆนะครับก็รวบรวมเป็นข้อมูลมาเรียบร้อยนะครับ ซึ่ง เงินช่วยอ้อยสดที่ทางภาครัฐมีนโยบาย สนับสนุนนั้นนะครับก็ยังล่าช้ายังค้างคาอยู่นะครับ ว่าเป็นเช่นไรดังนั้นเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับตัวแทนชาวไร่อ้อยก็นำโดยเลขาธิการสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย และนายกสมาคมชาวไร่อ้อยเขต 6 กำแพงเพชร ได้ทำหนังสือเป็นตัวแทนจากสถาบันชาวไร่อ้อย 37 แห่งทั่วทั้งประเทศนะครับยื่นหนังสือถึง นายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีให้เร่งรัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจ่ายเงินช่วยเหลือ120 บาทต่อตันตามโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ปีการผลิต 2564/65 ที่คณะรัฐมนตรีได้เคยมีมติไว้นะครับ เงินช่วยเหลือการตัดอ้อยสด120 บาทต่อตันสถานะของงานอยู่ในความรับผิดชอบ ของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอน.โดยโรงงานน้ำตาลทั้ง 57 แห่งได้รวบรวมเอกสารข้อมูลของพี่น้องชาวไร่อ้อยเพื่อใช้ประกอบการยื่นเรื่องแล้ว ซึ่งก็ได้ รวบรวมให้กับสอน.เรียบร้อยนะครับสอน.ก็ประชุมปรึกษาหารือกันเรียบร้อยทำหนังสือถึง กระทรวงการคลังนะครับทำหนังสือถึงธกส.ธกส.ก็ ตอบกลับมานะครับ ก็รอกระทรวงการคลังนะครับตอบมีหนังสือตอบกลับมาก็จะยื่นคณะรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งก็เป็นการที่ ล่าช้านะครับดังนั้นทาง สมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนะครับสถาบันชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ก็ทำหนังสือ ส่ง ยื่นหนังสือให้กับนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็ทำหน้าที่เป็นตัวแทนสถาบันชาวไร่อ้อยทั้ง 37 แห่งในนาม 4 องค์กรชาวไร่อ้อย แห่งประเทศไทยนะครับซึ่งก็ประกอบด้วยสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยชมรมสถาบันชาวไร่อ้อย อีสานสหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นสถาบันที่ควบคุมดูแลพี่น้องชาวไร่อ้อยทั่วทั้งประเทศนะครับที่ได้ยื่นหนังสือตรงต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้เร่งรัดการ จ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดสด คุณภาพดีลดฝุ่น PM 2.5 ตามที่โครงการที่รัฐบาลได้ประกาศไว้นะครับซึ่งก็ ช่วงนี้นะครับก็ยังรอคณะรัฐมนตรีดังนั้นหนังสือที่ส่งถึงนายกรัฐมนตรีก็หวังว่า นายกรัฐมนตรีจะเร่งรัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับหน่วยงานราชการที่ทำงานซึ่งก็ถือว่าของประเทศไทยนั้นหน่วยงานราชการก็ทำงานกันล่าช้านะครับคือ ตามปกติ นะครับที่เป็นมา ในหลายปีที่ผ่านมานะครับหน่วยงาน ภาครัฐต่างๆไม่ค่อยเอาใจใส่ดูแลพี่น้องเท่าไหร่เท่าที่ควรนะครับซึ่ง ตามระเบียบของราชการนั้นก็พอเข้าใจนะครับแต่ถ้าหากทำงานอย่างรวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวนะครับระเบียบก็ไวตามนะครับการทำงานอยู่ที่คนนะครับผลของงานไม่ได้อยู่ที่ระเบียบนะครับก็รุ้นกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร